สวัสดีทุกท่าน มาถึงเวลาอันสมควรนะฮะ ที่เราจะมาทำบานสไลด์นะพี่น้องเอ้ย <coughs> ได้อยู่บ่
ได้แล้ว
เออ เอา
จะมีแนวแต้มบ่
แนวแต้ม
เออ แต้มหน่อยหนึ่งนะ ผม
แต้มไว้บ่บนนี้
เออ แต้มไปเลย
มา ลุย อันนี้ผมวางลังกระดาษไว้แล้วเรียบร้อยนะท่าน เพราะว่าเวลาเราเชื่อมมันจะมีสะเก็ดของลวดเชื่อมเล็กๆน้อยๆ แต่เราไม่ได้เชื่อมตรงนี้ เราจะแท็กเอาไว้เฉยๆ เราจะเอาออกไปเชื่อมข้างนอก แต่ก่อนที่จะออกไปข้างนอกนี่ เราต้องแท็กให้มันอยู่ทรงก่อน เรามาเชื่อม เรามาเปิดมาด้านนี้นะท่าน เปิดมาด้านนี้ปิดไปด้านโน้นนะฮะ ผมวางไอ้โครงสร้างตัวนี้เอาไว้แล้ว ปึ๊บ ใส่ตรงนี้หนึ่ง เดี๋ยวผมก็สิเอาลูกปืนตัวอย่างนะท่าน โชคดีที่ผู้ใหญ่ใจดีคอมเมนต์มาบอก ว่าอย่าลืมเอาลูกปืนไปนะวะ ผมก็เลยเอาไปพี่น้องเอ้ย แต่ท่านละลืม ลูกปืนบานสไลด์ ไหน ได้บ่ อ่ะ ข้อยเร่งไฟให้แล้วเนี่ย เอ้า นี่ลูกปืนบานสไลด์ทุกท่าน อันนี้เป็นสีสเปรย์กระป๋องที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะ เอามาใช้เลย ทีนี้เราก็จะมาวัด ได้อยู่บ่ แว่นอยู่บ่ ข้อยว่าแม่งอันนี้มันเชื่อมบ่ได้เด้
ได้อยู่ แต่ว่ามันผิดหน่อยนึงหั้นนะ
เหล็กตัวนี้นะ มันเป็นเหล็กอันนี้นะ
มันเป็นเหล็กหล่อ
เออ มันสิเชื่อมบ่ค่อยคักเด้
บ่คักกะอย่ามัน มันอยู่จักหน่อยหั้นนะ
ข้อยเคยเชื่อมแล้วเหล็กหล่อเนี่ยมันเชื่อมบ่ติด พอดีเป๊ะเลยทุกท่านเลย ตรงนี้หนึ่งอัน นี่หนึ่งอัน แล้วก็ใส่ตรงกลางด้วยหนึ่งอัน กลางหรือยังนี่ เดี๋ยวตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ กลางมันอยู่ตรงนี้ทุกท่าน เลือกเอา ด้านใดด้านหนึ่ง ตรงนี้หรือตรงนี้ เอาตรงนี้แล้วกัน อันดับแรกเราเจาะนะท่าน เจาะเพื่อวางอันนี้ซะก่อน วางไอ้ลูกปืนบานสไลด์ก่อน แล้วเหรอบ่ตอนนี้ แล้วเหรอบ่
ใช่ ใช่บ่
เออ
ว่าสิเจียเดี๋ยว
เอา เจียเอา เดี๋ยวรอก่อน เพิ่นยืมเครื่องมือนิดหน่อย นะ เดี๋ยวรอเครื่องมือก่อนนะท่าน เพิ่นยืมเอาไปเจียนิดหน่อย